สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมต่ายนะครับ ขายรถมือสองเจอกันเช่นเคย วันนี้ไม่ได้เห็นหน้านะครับ ขอโทษทีขออภัยทุกๆคนด้วยเพื่อนๆพี่ๆที่รอชมนะครับ วันนี้น้องๆเด็กๆวันอาทิตย์ครับ หยุดงานบ้างอะไรบ้างนะครับ ไม่เป็นไรกัน แต่ว่าตามที่ต่ายบอกไว้ว่าต่ายจะนำเจ้า X-Series กระบะ4ประตูคันนี้ตัวเตี้ยสีดำสวยๆปีจดทะเบียน 2019 รถสวยมากนะครับพี่รถปี 19 สวยๆเลยดีกว่านะครับ เดิมทุกอย่างนะครับ เครื่องเกียร์กล่องท่อไอเสียแม้กระทั่งเครื่องเสียงแอร์เดิมโรงงานทั้งหมดไม่มีดัดแปลงไม่มีเปลี่ยนแปลงไม่มีดัดสภาพนะครับเพราะฉะนั้นรถสวยรถดีคิดถึงต่ายสักนิดพี่ต่ายขายรถมือ 2 อยู่ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี หรือจะสะดวกมาก็มาที่เส้นลำลูกกาคลอง 7 เลยนะครับนะแต่ถ้ายังไม่สะดวกติดต่อต่ายโดยตรงก็ 094-556-1036 เบอร์นี้มีคำตอบให้พี่แน่นอนนะครับ เรื่องรถยนต์มือ 2 เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะวันนี้ถ่ายทำคนเดียวนะครับ ก็เลยอยากให้ดูตัวรถตัวองค์ประกอบรถตัวโครงสร้างรถว่าสวยและเนียนเส้นตรงยังไงนะครับ ทุกอย่างเฉดสีหรืออะไรต่างๆ สีเดิมโรงงานนะครับ ทุกอย่างสวยงามมากทุกอย่างเดิมจริง ๆ นะครับ คันนี้เจ้า X Series 2019 เดิมๆสวยๆทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับเบาะเบอะไลทุกอย่างนะทุกอย่างนี่แหละขอบประตูเส้นประตูนะครับ แม้กระทั่งพวงมาลัยแอร์วิทยุเครื่องเล่นเครื่องเสียงใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน และที่สำคัญคันนี้เรามาในราคาพิเศษอีกต่างหากนะครับ X Series 4 ประตูเกียร์ธรรมดานะครับ สีดำเครื่องยนต์ 1.9 Blue Power 150 แรงม้านะครับ ABS Airbag พร้อม และที่สำคัญราคาพิเศษ ราคาพิเศษที่ต่ายจะบอกนี้นะครับ ราคาขายอยู่ที่ 529,000 บาท 529,000 บาทเท่านั้นเองพี่นะ กับ X Series 4 ประตูปี 2019 ที่บอกว่าเดิมจริง ๆ สวยจริง ๆ เดิมๆโรงงานสวยเดิมๆโรงงานแบบนี้ หายากพี่หายากแต่ต่ายมีของแล้ว เพราะฉะนั้นอยากได้อยากมีติดต่อต่ายโดยตรงนะพี่นะ 094-556-1036 เบอร์เนี้ยต่ายมีคำตอบเรื่องรถยนต์มือสองให้พี่แน่นอน และที่สำคัญเบอร์นี้พี่สามารถ add ไลน์กดเพิ่มเพื่อน สอบถามขอดูรูปรถ หรืออะไรอะไรมีอะไรนะครับ มีอะไรถามเลยนะครับ เรื่องรถยนต์มือสองต่ายให้คำตอบพี่ได้เสมอ และที่สำคัญฝากติดตามช่องทางต่ายช่องนี้ให้หน่อยนะครับ ทาง YouTube เพราะว่าต่ายจะได้ทำคลิปมาให้พี่ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ จะได้ไม่เบื่อไม่ผิดหวังว่าซื้อรถมือสองเนี่ยต้องซื้อแบบไหนซื้อกับต่าย MC 999นี่แหละแน่นอนพี่นะรับประกันและที่สำคัญต่อชั่วโมงนี้ออกรถเพียงแค่ 9 บาทเท่านั้นพอพี่ 9 บาทที่นี่แต่ 9 บาทที่ต่าย 9 บาทใช้ได้แน่นอนพี่จบทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นนะครับ 529,000 บาท ราคานี้ เรทผ่อนเรทดาวน์ถ้าใช้เงินดาวน์แค่ 9 บาทจะผ่อนอยู่ที่ 9,500 บาทต่อเดือนนะครับ ระยะเวลาผ่อนอยู่ที่ 7 ปี เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวังแน่นอนนะพี่ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่แน่นอนกับเจ้า X Series 4 ประตูสีดำ 1.9 Blue Power คันนี้ 9,500 บาทต่อเดือนระยะเวลาผ่อน 7 ปีนะครับ ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 9 บาท ราคาขายอยู่หน้าร้านที่ 529,000 บาท เข้ามาแล้วติดต่อสอบถามต่ายได้เลยนะครับ ที่ MC 999 ลำลูกกาคลอง 7 ปทุมธานี หรือ 094-556-1036 มีคำตอบให้พี่ และที่สำคัญเรายังมีส่วนลดของแถมอีกมากมายนะครับ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลยฝากกดติดตามช่องทางนี้ด้วยนะครับต่ายครับต่ายวันนี้ไปก่อนนะครับครับผมต่ายขายรถมือสองที่ MC 999 สวัสดีครับ